โอ้ มาแล้ว ง่วงนอน เออ ไป จนง่วงนอน โอ้ ง่วงนอนเลย เป็นไง โอ้ย หัวใจบ่ดีเด้อ เว้าคือสิไปไวแท้ บ่บัว <laughs> บัว เจ้า ถืกผู้สาวหักอกมาหลายเทื่อบ่ กราบสบายดี สบายดีและสวัสดีเด้อ พ่อแม่พี่น้อง FC คือเก่าคือเดิมเนาะ ระหว่างอยู่ทางในและต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง แม่น้องเปลล์คือเก่า ให้พี่น้องเอ้ย อันนี้ก็นี่แหละ อยู่หน้าร้าน เฝ้าร้านคือเก่า ยังไง
ว่าเผาจัก 5 จัก 10 คนเผา
เดี๋ยว อันล้างดูได้เนาะ ล้าง เบิ่งลูกแน่ หลานเมื่อกี้ไปปะแล้วพุ่นน่ะ ล้างแม่ หัดล้างแน่
ไม่ ไม่
บ่ บ่ ไปล้างเลย สิมีลูกมีเต้าอยู่ก็หัดล้างก้นลูกก้นหลานก่อนเนาะ วันนี้เนาะพี่น้อง พอดีทางน้องเปลล์เป็นไข้อีกแล้วให้พี่น้อง ไข้ขึ้นอีกแล้วเมื่อคืนนี่ก็ได้ แต่ว่าตอนเช้าน่ะคือสิไข้แน่ แต่ว่ากลางคืนน่ะไข้หน้าแดงไป วันนี้แม่น้องเปลล์ก็เลยทางป้าเพิ่นจะพาบ่าวบัวไปฉีดยามีแฮงเนาะ อยู่คลินิกพู้น ไปหาหมอให้พี่น้องเอ้ย วันนี้แม่น้องเปลล์ก็ได้สิฝากทางน้องเปลล์ไปกับป้า สบายดีก่อน ยังยิ้มเปื่อยๆ อยู่ บ่ไปเป็นหยังนี่เนาะ แต่ว่าเพิ่นจะมีไอแล้วก็เจ็บท้อง โอ้ ควันให้พี่น้องเอ้ย ควันแฮงอยู่ดิ อ่ะ ผู้ทางหลานก็ให้ผู้ให้พี่น้องเอ้ย ทางแม่เพิ่นไปตลาด บัดนี้เจ็บท้องแฮงว่าเจ็บท้องนะ ฮะ มันเป็นคลื่น มันคลื่นคืออยากฮากนี่บ่ เวลาไปหาหมอบอกเพิ่นโดยตรงเลย มันเจ็บหม่องใด เจ็บหม่องใด หม่องใด เพราะว่ากลางคืนเพิ่นจะไห้นะพี่น้อง แบบหน้ามันแดงเลยนะ โอ้ หลานก็ไห้อยู่ให้พี่น้องเลย แม่น้องเปลล์ไปอาบน้ำให้หลานก่อน โอ้ มอมเมาอยู่เพิ่นนั่นก็ได้ อ่ะ โทษ รับหน้าที่เลี้ยงหลานมานี่ แม่ไปป้าเลย เบิ่งแน่หน้านะ เบิ่งแน่หน้านะ
เท่บ่ เปิดลมอย่างเงี้ยดิ
แล้วสิไปทางเอื้อยพาไปฉีดตูดบ่นี่นะ บ่ เอื้อยพาไปฉีดตูดบ่มื้อนี้
แม่น สบายดี
เพิ่นยังสิมาพี่ได้บ่
มาอยู่
เป็นได้อาการ
ชิวชิว
คือปากแหกปากเพิกแท้
อากาศหนาว
สลีลุยเนาะ แต่มันมืดหน่อยพี่น้องไอ้กล้องแม่น้องเปลวก็ได้ แม่หลานกะ <laughs> พอได้หายความร่วมมือพอดีเลยหลานกะ เอ้ย
เหนื่อย
แม่ก็พอไปปะกินนี่ พาบาบัวไปฉีดยาวิตามินให้พี่น้องเลย ให้พี่น้องเลย ต้มปลาขดบ่อยๆอยู่ ผู้เฒ่าอาลานเด้อบัดนี้เด้อ เอ้ย เอออันที่เอื้อยที่น่าป่วยบ่ ป่วยเป็นอัมพาตบ่ แต่ว่าอะไรปกติวะจ๊ะ ว่าอะไรปกติเนาะ พอดีอยู่บ้านมีคนป่วยนะพี่น้อง
มันเป็นน้ำ
เรื่องอาลานนี่เนาะ หลานน้อยดื้อนี่นะนี่ อยากได้ก็นี่นะเนี่ยอยากได้ไอ้จอก
เอาเอา
<laughs> ทำเมื่อยเลย
ไปนา ไปแม่ไปนา
เอาลองดีๆแน่นะ แม่ไม่เท้าให้แม่ไปนาเหรอ
ไปนาแล้วบ่เอาลานคันเอาลานแล้ว
คอดเอามาทานนะ
อาจจะมีแต่มันบ่ใหม่
ตูบ่เห็นกูบ่คุ้มเนาะ
กุ้มที่ว่าเป็นนั่นคือปิดก่อน
เออพาปิดเลยว่ะ
เมื่อปิด
คอนมันทันระเบิดเฮ็ดทานต้องคอนเบิดพุ่นว่าถึงปิดบ่
เออต้องคอนเบิด
อันนี้คอนมันทันระเบิดเนาะ
เบิดแล้วเราไปปิดก่อน นี่เรื่องมานี่นะ
มื้อนี้มีบุญไหมพี่น้องเอ้ยอยากเงียบแน่มื้อนี้ อ้าวบุญเทิงมันเด้
แล้วบุญเจ
งานบุญแจะอยู่ทั้งเทิงเหนือบ่
ต้มแล้วไหม
อ๋อใช้มื้อนี้มื้อบุญมื้อตั้งอะไรมันเนี่ย เฮาก็ต้มในบ้านเลย
ได้ดี
สลติกจะทำ
ไม่ใช่ มันเฮ็ดหยัง
จะท
สลติกมันโนโล
สติกมันโนโน่
เออแต่คือเลขชัดนี่นะ
ใช่ไหมพี่น้องเพิ่นตั้งกล้องแม่แล้วก็ถ่ายบัตร
สลติกมันโนโล
สติกมันโนโน่ ใหญ่มากสิเป็นแม่ค้าขายออนไลน์บ่นี่เนาะ โอ้
หลาย
วันนี้เรา มา สลติ เมื่อคืนนั้นมัน มีออก นี่ เขาบอกว่า สลัดมัน ทาปาก
เจอติกมันทาปาก
ถ้าเราก็ มาทำ
เออ บันได บันไดแม่พี่น้องเอ้ยลูกสาวข่อยจะเป็นแม่ค้าออนไลน์
ทาผู้ใหญ่ได้เลย
เบาไทยพร้อมได้เนี่ยนี่ โหเฮ็ดใส่มือสำรองไว้พร้อมโห บ่ได้ธรรมดาโหลูกว่าเสียงแม่พี่น้องเอ้ยโห
มีอีกหลายอัน
โห อ่า โอ้สิเป็นแม่ค้าน้อยได้อแม่พี่น้องเอ้ยได้ได้เนี่ยเนาะ อ้าวโห คุณน่ะเต้นพร้อมโห
แม่ เอาเพลง นี้เราจะมา
อืม
สลัดติบากัน
คุณน่ะ
เปลี่ยนชื่อลิปสติกไปเรื่อย
เปลี่ยนตลอดบ่อันนี้ห่อตลอดบ่นะลุงมาแล้วไป
สติกมันโดโลเหรอ
ฝากเพิ่นไปกวดก็น้ำลุงก่อน โอ้ อ้าโห เอามาให้แม่มาเดี๋ยวมันเฮียมา โนโนโน เอามาลูกไปแม่ยามไปกวดน้ำนะ
โอ้ย
<laughs> ให้เพิ่นไปกวดน้ำโอ้ยโอ้ยอยู่
โอ้ยนอนหลังขึ้น
ป้าโดดเต็มได้บ่ โอ้
นั่ง
เอาไปกวดน้ำแน่เจ็บท้องเป็นไข้กลางคืน ว่าสิพาไปนะคะยังท่านไปก็เลยมีโอกาสได้ไปก็เลยฝากไปน้ำซะ ออกก่อนเด้อเดี๋ยวมาเอา <laughs> ออกก่อนออกก่อนวัดเท่าไหร่มาเอาน้ำแม่มัน <laughs> หัวหน้าเจ้าเข้าไปบ่ลูก มาแล้วแม่ว่าเจ้าน่ะ โหบ่ได้ไปบ่ได้เอาล็อกมาหน่อยนี่
พาไป
แล้วแล้ว
นั่น ข่าวลงมาในกระไห้นั่นนี่เจ้าอย่าดื้อเด้อไปลุงบ้าเด้อ
บ่
เห็นไหม
พาไปบ่พา
เทียบเลยไป
แม่น
ไป
ไป
วาง
ไปมีแต่คนป่วยคนอย่างเนาะ
เป็นเนี้ยมัน
ไปไป พาแม่เฒ่าเพิ่นไปกวด สุขภาพ ได้ออกเท่านั้นออกพุ่นโค้งพุ่นได้เนาะมีทางโค้งอยู่เนาะ เต็มรถแอดบัตร
พาผมเนี่ยบอกพากันไปหยัง
โอ้ยพาไปฉีดยามีแห้ง
พาเนี่ย
แม่น เบิ่งคือจอยแห้งก็เลยพาไปฉีดยา
สุดลายก็มันยากก็บอก สุดลาย
<laughs> อ้าว
มันบอกทางมัน
โอ้ ลูกค้าน้อยห้ามาเลยพี่น้องเลย อ่ายังครับ
แม่น่ะ
มีน้ำมักอยู่บ่เนาะ
นี่
เนื้อทางหน้าพี่ก็มีนะครับเนื้อขนมลูกอมพวกนี้ ขนมถ้วย ในสุรินทร์ พี่ก็มี บ่าวสันน้อยมาซื้อขนมให้พี่น้องเลย ขนมใส่ตัวนี้ว่าจะลงมาเนาะ อันนี้ก็แกะได้ด้วยนะมันนี่ก็ได้ ไปลูกค้าเขาจะเอาอย่างน้อยให้พี่น้องเลยเบิ่งก่อน อัน 2,000ทำไมนะ เดี๋ยวไปเอาถุงมาให้ก่อนเด้อ มาลูก ให้ขอบใจเด้อเด้อ ให้พี่น้องเลย พอดีมีงานบุญแน่ก็เลยอยากเงียบๆแน่เนาะทางงานเฮากะ เพราะว่ามันมีบุญแต่วันนี้ทั้งบุญมันก็สิมีของขายแน่เนาะของแนวอยู่แนวกิน นี่ก็ลมหนาวจ้อยๆให้พี่น้องมื้อนี้ก็ได้ เนาะ โอ้มาแล้ว ง่วงนอน ไป จนง่วงนอน
ไปกันว่าแล้ว
โอ้ ง่วงนอนเลย เป็นไร โอ้ตามหลังกันรวดๆมาเลย อ่ะ
ก่อนนอนแม่แต่มาไม่นอนไม่ได้
คุณได้หมอนพุ่นลูก เอาแบ่งกันได้หนึ่งก็ได้ดอกหมอนมันนอนกันได้ยีดอก
ไปหาหมอ
ทางนั้นก็ได้ ไอเหาะๆอยู่เอ้า แต่ละคน
เวิร์
มันเป็นจังได้เลยเนี่ย
อ่า
สั้นเลย
ปอดมันนั่นเลย
กินได้
หัวใจอ่อนแออะคุณแล้ว
สบายดีดุ ไพ่หัวใจอ่อนเนี่ย
ไอ้
ไอ้
บาบัว
มัน
บัว
ปอดมันมีบ่ ว่าน่ะ
เป็นได้เจ้านะ หัวใจอ่อนแน่
ไม่ว่า
ทุกอย่างนะเจ้าบอกหัวใจล้มเหลวแล้วเจ้า
ฮะ
ใจหัวเอ
เจ้าเลย
ไอ้ยังไข่ลงคอ
ไข่ลงคอ บริษัทงานบ่ลูก
จักไปทำ
เป็นระยะมาให้บ่
แม่ นอนอยู่เฉยๆเขาบอกว่าตื่นมาแล้วก็เอาฝัน
ฝันว่าได้ลูกละ
ฮัลโหลก็จะไปฉีดยา
ฝันว่าไปฉีดยาฝันคิ้วแทน
เขาบริสี แม่บริสี เขาบอกว่าบริสี
เป็นได้ท้อง
ที่ได้เจ้าบ่ได้ผ่านยังบ่ เมื่อคืนเจ้าบ่ได้ผ่านยังบ่
ท้องเลยคุณว่าได้ท้อง
เลขยังจะออกมานี่ลูก
เพิ่นไม่ได้ตรวจท้อง
ว่าตรวจท้อง
เออเลขจะออกเลย เลขจะบอกเท่าก็ลูก อาจจะกดเลขให้เท่านะ
ไอเบลได้ว่าได้ไปฉีดยาบ่ลูก
อ่ะ
เพิ่นบ่ได้ฉีดให้บ่
อันนั้นอ่ะ กดดิ กดดิ ก็ได้สิออก
ได้เป็นได้หั่นน่ะ
กดดิ จะได้สิออกนะ
คือสิล่มแท้
กดดิ จะได้สิออก กด กด
หัวใจปกติ
กดจะได้
หัวใจปกติ ได้
กดอีก กดหนึ่งเอง กดอีก
เบิ่งคือสิล่มเลยเด้อคนนี่เนาะ คือสิล่มแล้วเบิ่งนี่
เออ กดอีก
ล่มคักบาดนี่
เอาเบิ่ง เจ้ากดใหม่ อ่ะ จะได้สิออกนะ กดอีก เออ เบิ่งมันก็ได้มานี่
โอ้ย
กดให้ 8 6 3
ไป เป็นได้ลุง
พายายแล้วไปหาหมอเลย สบายดีเด้อ เขามากินเที่ยงนะ
แต่ละคน แต่ละคนเป็นได้อาการ
ว่าเราก็ทั้งเมาเบาเนี่ย เราคือว่าจะหยอกกันลูกละ
เฮ็ดน้องเด้อลูกเอ้ย
เฮ็ดกัน
ตับปอดนี่ยังอยู่บ่
ว่าหัวใจบ่ค่อยดีว่ะ
หัวใจบ่ค่อยดี อ้าว ก็เป็นอันนั้นน่ะ
โดย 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 เ
อื้อยกับน้องป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กใส่กันได้เหนื่อยกับน้องนี่ก็ได้ มาหาแม่มา ไปพี่ดุกมา
น้องพันธุ์ตายเออตาย
มีแต้วให้พี่น้องเอ้ย ดีนะมีกระแดมปะเนี่ย กระแดมมานี่นี่ โอ้ย หัวใจบ่ดีเด้อเฮ้ย เว้าคือสิไปไวแท้นี่ บ่บัว <laughs> บัว เจ้า ถึกผู้สาวหักอกมาหลายเทื่อบ่ โพดโพดอก หักอกจนอักเสบเลยนี่ รอดอยู่บ่ปีนี้
ไปดีมากถึงเนี่ยครับ
ฮะ
โอ้ ใครแล้วถึงเนี่ยว่า
ถึงเมียคุณพ่อ ตายคักสะบัดนี่ โอ้ ใช่อันนี้ค่ายาของหลานเด้ เฮ้อ 200,000
คลิปเก่าบ่ คลิปใหม่
คลิปเก่าอะไร จักสิเอาหยัง จักสิเอาหยังเนาะนี่
200,000
200,000 เนาะ ยังให้กันได้เนาะ หมู่กับบ่มีคือกัน ซื้อน้ำซี้นมากิน
แม่น
มันยังบ่ได้พากันกินข้าวว่าอยู่พุ่นกันเลย
เนาะ กินมันวุ่นวายเลย
ลูกหลานก็บ่ได้กินข้าวเลย ลูกหลานกันเลย
อันนี้ลูกหลานเลย ป้ากับลูกก็สิเป็นลมเป็นแล้งอยู่
ป้าจ้ะ
แล้วนอนอยู่นะลูกนะ
ตักแล้วกินอันนี้บ่ แล้วนอนเอาแล้วเจ็บคอนั่นก็ได้
เจ็บคอบ่
แม่น
เป็นหวัดอีกแล้วนี่ก็เนาะ
บอกให้ไปกวดนะ จะเช้าบ่ไปเลย
หวัดลงคออีกแล้ว
ไป
คนเลย
โอ้นอนได้เท่านั้นก็ได้
มีสุกกระดิบจ้ะ
ไปหาเงินมาให้ป้าได้ไหม ใช้ยาละ ยาไม่กินได้หรอ
อยู่นำในบ่
กินได้บ่ไปกินข้าวไปกินยาไป ลุก
บ่อยาก
เอาเดี๋ยว
หามากินแล้ว
กินได้บ่ยาจ้ะ
เอากินแต่ข้าว
ข้าวยาไปเอายามากินได้เร็ว ไปไหม ลุก
เจ้าบ่ทายน่ะ
ทายไป
ป้าเอายาป้า
ไปเอาเองไปเอาเองลูกป้าเราว่างอยู่ อ่ะไปเอาเงินให้ป้านะค่ายาจ้ะไป
เอาไปลูก
อ่ะไปย่างไว้ให้ป้า
ไปลูก
ลุก อันนี้ก็ไข่กลางคืนโอ้ยแต่เมื่อยอ่ะ
ไปไง
ไข่นั่นเศร้าสิก็อุกใจได้แม่ผู้เป็นแม่ก็ได้
ดู
จักจังไร แต่เก้าไปฉีดยาเทื่อนึงสองเทื่อก็เศร้าเลย อันนี้ยังว่าเศร้าเลย
เพิ่นบอกว่าซักยาบ่ฮะ
บ่ คือบ่ซัก
มันเจ็บ
ตาย
มันหลายพวกที่กิน
เจ็บโพด
ไปเอาเงินไปให้ป้ากันหน่อยไปน้องเลยอ่ะ
ถามคุณยังถามดูเว้ย
กินกันกินกันให้ลูกกินยาก่อน
ไม่จะยามีตัวนี้ยา
เลยมียาหน้ามากินดอก
พวกยา
เอาตัวนี้เม็ดหนึ่งตัวนี้เม็ดหนึ่ง สามเวลา ตัวนี้ก็สามเวลาเลย
น่าจะทำไม่ได้
เลย
อุ้ยอันนี้แกะได้บ่
แล้วนอน
มันคือเป็น
นอนในเหรอ
แบบนี้อ่ะ
อักเสบ พอ
นี่อ่ะ
อันนี้ก็น่าจะเป็นยาดีไข่เบิ่ง บ่ได้ครบได้
ยังเหลืออีกอย่างเดียว ยา เบิ่งน้ำถุงคือมีหกถุง มันคือมีสี่อัน
คิดกันเอ๊ะ
ครบฮะ
เฮ้ยไม่เอานี่ไม่เอาไม่เอาคิดกัน
สี่ละ
คิดกัน
ปิว
ลงไง
กินเอาใช้ภาษาเม็ดได้ไหมเนี่ย
บอยยำติดคอเฮา
เอาอยู่แล้วคน
เอากิน กินข้าว
เอาเรื่องมาเด้อ
แม่ต้องไปชมยา
หืม ใครอ่ะ เออเพิ่นงอกเจ้าเพิ่นงอกไปสั่งเดี๋ยวน้ำเพิ่น อ่ะใส่ถุงมันไว้อยู่นี่ ไป โอเคกินยาเรียบร้อยแล้วเนาะ อ่ะ โอเคเราให้พี่น้องสำหรับคลิปนี้ แม่น้องเปลก็สิขอลาก่อนเด้อเนาะขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC ที่เก่าเขาเดิมสวัสดีตามนะครับส้มซองมาน้องเปลมาตลอดเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ สบายดี สบายดี งอนสบายดีเด้อ
สบายดี
โดย